สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนทัวร์ลงกระต่ายครูไพบูลย์โชว์เมนูแซ่บเอ๊ะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองไม่ใช่หรอเจอดราม่าแทบไม่ได้พักสำหรับนักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดังกระต่ายพรรณนิภาและครูไพบูลย์แสงเดือนที่ไม่ว่าพวกเขาจะเจอดราม่ามากขนาดไหนก็ก้าวข้ามผ่านดราม่ามาได้มีครอบครัวและแฟนคลับมาให้กำลังใจล้นหลามล่าสุดเหมือนว่าสาวกระต่ายและครูไพบูลย์จะเจอดราม่าลูกใหญ่อีกครั้งเมื่อเฟซบุ๊กกระต่ายพรรณนิภาแฟนเพจโพสต์ภาพเมนูอาหารบอกว่าแฮชแท็กกระต่ายกินผัดเผ็ดแลนครั้งแรกแซ่บมากต่อมาในเพจ Red Skull Beauty Clinic ได้โพสต์ถึงประเด็นนี้ว่าแลนหรือตะกวดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองลำดับที่ สี่สิบ ตามพรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา สิบเจ็ด ห้ามมิให้ผู้ใดครอบครองสัตว์ป่าสงวนหรือสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยมิได้รับอนุญาตระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีและปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับท่ามกลางชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าฮ่าฮ่าฮ่าควรศึกษาก่อนที่จะลงโซเชียลนะแลนงูสิงพวกนี้ติดพรบคุ้มครองสัตว์อีกท่านบอกว่าไม่มีอะไรจะกินแล้วหรอเอาจริงอีกท่านบอกว่าคณะทัวร์พร้อมอีกท่านบอกว่าเกมฮ่าฮ่าฮ่าอีกท่านบอกว่าขยันหาคดีอีกท่านบอกว่าหาเรื่องโดนจับเป็นต้นซึ่งประเด็นนี้ทางด้านกระต่ายและครูไพบูลย์จะว่าอย่างไรต้องรอติดตามกันต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ